สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP มาแล้วค่ะเพื่อนๆกับแอดเสียงจันคนนี้เรามาเริ่มคลิปนี้ด้วยการแสดงความยินดีกับLISA Global Pop Star ที่มิวสิกวิดีโอ Rockstar ของ LISA นั้นมียอดวิว 100 ล้านวิวภายใน 13 วันกับอีก 21 ชั่วโมงค่ะ นับเป็นสถิติใหม่ของศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิว100 ล้านเร็วที่สุดในปี 2024 นี้เลยนะคะแม่ โดยในปี 2021 เพลง Money ของลิซ่ามียอดวิวครบ 100 ล้านวิวใช้เวลา 15 วัน และในปี 2024 เพลง Rockstar ของลิซ่ายอดวิวครบ 100 ล้านใช้เวลา 13 วัน Rockstar ทำได้เร็วกว่า Money ทั้งที่ในตอนนั้นลิซ่ายังอยู่กับค่ายใหญ่ยอด sub ในช่อง 60-70 ล้าน sub กับตอนนี้ที่ลิซ่าอยู่ในค่ายของตัวเองกับยอด sub 3-4 ล้าน sub กับค่ายที่เพิ่งเริ่มตั้งไข่ลิซ่าก็ทำได้ success ขนาดนี้ยินดีด้วยนะคะคนเก่งของพวกเรา ซึ่งทีมลาวก็ไวมากค่ะ พอ Rockstar ครบ 100 ล้านปุ๊บ ก็โพสต์รูปลงฉลองปั๊บ และลงมันในทุกแพลตฟอร์มเกินไปเลย ส่วนทาง RCA นั้นก็ไม่น้อยหน้าค่ะ พอค่ายลาวลง IG ปุ๊บ ก็ repost IG Story ของค่ายปั๊บ แสดงว่าทุกคนรอดูอยู่ และรอลุ้นอยู่เหมือนกันสินะคะ นี่ก็ยืนยันได้อีกครั้งว่า RCA เขารอลุ้นกับสถิติของน้องลิสแบบ real time จริงๆค่ะ และใช่ค่ะ อีกหนึ่งคนที่รอลุ้นแบบ real time เช่นกัน นั่นก็คือบอสเฟเดริกที่มากดไลค์ให้กับโพสต์ของเราอย่างรวดเร็วอีกแล้วกริ้วกริ้วกริ้วส่วนน้องลิสนั้นก็มาแชร์สถิติตัวเองบน IG Story เหมือนกันนะคะเงอเงอเงอดีใจและภูมิใจในตัวเองอยู่ใช่ไหมตะลิพวกเราทั้งนี้ก็สุดแสนจะภูมิใจในตัวหนูมาก และดีใจด้วยมากๆเหมือนกันนะคะเพลง Rockstar ที่ถูกปล่อยจากช่องที่ไม่ถึง 1 ล้าน sub ในวันนั้น กลับทำสถิติ 100 ล้านวิวได้ภายใน 13 วัน เร็วที่สุดในปีนี้ มันยากมากนะ ถ้าคนไม่มงจริง ถ้าคนไม่รักน้องเยอะมากจริง แต่นี่เพราะคือลิซ่าไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยเกิดขึ้นได้ มันเกินคนไปแล้ว เก่งที่สุดเลยลิซ่ายา มาต่อกันที่คุณรูดาคริสผู้เชี่ยวชาญด้านการเต้นจาก Ruda Dance Lab เขาเคยสอนเต้นมาแล้วถึง 18 ปีเลยนะคะ เขาได้มาลงคลิปในชื่อคลิปว่าจะมีนักเต้นหญิงคนไหนอีกไหมที่เต้นเก่งกว่าลิซ่า ซึ่งในคลิปเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ท่าเต้นของลิซ่าใน Rockstar Dance Practice แบบละเอียดเป็นรายวินาทีกันไปเลย และเขาก็สรุปว่า ในบรรดา K-pop ทั้งชายและหญิงไม่มีใครแสดงท่าทีที่แม่นยำได้ขนาดนี้เหมือนลิซ่า ผมไม่เคยเห็นใครเต้นเก่งไปกว่าลิซ่าเลย ผมสงสัยว่าแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะมาวิเคราะห์กับคนที่เก่งตัวท็อปที่สุดอยู่แล้วโอ้โห ประโยคสุดท้ายโดนใจมากแม่ ชมแรงมากเวอร์สรุปก็คือได้คำตอบจากคลิปชื่อที่ถามว่าจะมีนักเต้นคนไหนที่เต้นเก่งกว่าลิซ่าคำตอบก็คือณตอนนี้ไม่มีนักเต้นทั้งหญิงและชายคนไหนใน K-pop เลยที่เต้นเก่งกว่าลิซ่าและไม่มีใครเทียบลิซ่าได้เลยจริงๆจบปัง มาต่อกันที่สาวแทกุกไลจากวง G Idol กับน้องมินนี่คนสวย ได้ออกมาเล่าในรายการว่าตัวเองอยากได้น้อง Cry Baby มากๆ แต่ว่าหาซื้อยากมากเพราะมันขายหมดตลอด พอวันหนึ่งลิซ่าโทรมาหา บอกว่าเห็นน้อง Cry Baby แต่มันเป็นแบบราคา resale นะ มินนี่ก็เลยปฏิเสธ เพราะว่าราคามันแพงไปลิซ่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซื้อให้นะ แล้วลิซ่าก็ซื้อยก box เหมาทั้งกล่อง 6 ตัวให้มินนี่ไปเลยค่ะ โอ้โห น้องเลส น่ารักมากๆ เปย์เพื่อนสุดๆ สวยและยังใจดีอีก ราคามันต้องเท่าไหร่กันเนี่ย เพราะขนาดระดับมินนี่ยังบอกว่าแพงเลย แต่ลิซ่าก็ใช่แค่ไม่ เปย์อย่างเดียว เปย์หมดไม่สนลูกใคร ราคา resale ก็ไม่ติด ซึ่งน้องเลสเป็นแบบนี้มานานแล้วนะคะ เป็นคนใจสปอร์ตป๋าเสมอ ชอบซื้อของให้คนที่สนิท คนที่น้องรักแบบไม่เกี่ยงราคาเลย ขอคนที่ได้รับของ happy ลิก็พร้อมเปย์ให้ค่ะ แล้วสองคนนี้ก็ซี้กันสุดๆ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ลิซ่าซื้อน้อง Cry Baby เหมายกกล่องให้น้องมินนี่ไปเลยแบบจุกๆอ๋อยอยากมีเพื่อนชื่อลิซ่าจังเลยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวน่ายินดีกับการที่สภากาชาดไทยได้เตรียมจัดงานวันแม่แห่งชาติในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ โดยไฮไลท์พิเศษของงานก็คือการมอบรางวัล Devoted Child Award รางวัลลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ และมอบให้แก่น้องลิซ่า LALISA มโนบาลค่ะ เพื่อเป็นการยกย่องการมีส่วนร่วมอันทรงคุณค่าของน้องลิซ่า ซึ่งในงานเดียวกันนี้คุณแม่จิตทิพย์บรูซไวเลอร์ก็ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติในปีนี้ไปอีกคนด้วยค่ะ เย้เย้เย้ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ทั้งคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติ และคุณลูกสาวแห่งชาติของไทยคนนี้ ยินดีกับน้องลิสและคุณแม่จิตทิพย์ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเก่งอะไรก็เม้นกันมาได้เลย เม้นมายินดีกับ Rockstar 100 ล้านวิวกันเยอะๆเลยนะคะ เย้ๆๆลูกสาวดีเด่นของพวกเรา และเม้นมาขอบคุณตัวเองด้วยนะ ที่ทำสำเร็จแล้ว แอดต้องขอขอบคุณเพื่อนๆลิลลี่ทุกๆคนมากๆจริงๆ จากใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ขอให้ได้ร้อย ขอให้ได้ล้าน ขอให้ได้เยอะๆปังๆเหมือนลิซ่า มีความสุขมากๆเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และแชร์ไปให้คนที่เพื่อนๆรักได้ฟังกันด้วยนะคะ กด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพ take care ใจกันด้วย รักรักรักไปเลยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.